สวัสดีครับ วันนี้เรามาแกะดอกไม้ลายประยุกต์จากแคนตาลูปกันนะครับ เราเลือกแคนตาลูปผลกลมนะครับ เลือกที่เนื้อดิบนะครับ ที่ยังไม่สุกมาก เพราะถ้าสุกมากเนื้อมันจะแฉะนะครับ วาดวงกลมขนาดพอประมาณครับ จากนั้นก็ตั้งมีดให้ตั้งฉากกับแคนตาลูปนะครับ กรีด วนเป็นวงกลม กดมีดลึกประมาณหนึ่งนิ้วนะครับ หรือว่ากะให้พอดีกับความหนาของเนื้อแคนตาลูปนะครับ ตรงนี้ไม่ต้องเอียงมีดนะครับ อย่าเอียงมีด ถ้าเอียงมีดเดี๋ยวเวลาแกะเกสรกลีบมันจะหลุดนะครับ กรีดให้ตั้งฉากกับแคนตาลูปไปก่อนเลย จากนั้นก็เอียงมีดครับ เอียงมีดสี่สิบห้าองศา ระยะห่างประมาณสักครึ่งเซนติเมตรนะครับ แทงเข้าไปครับ อย่าเอียงมาก เพราะเดี๋ยวปลายมีดมันจะแทงเข้าไปในวงกลมที่เรากรีดไว้นะครับ เวลาแกะเกสรกลีบมันจะหลุด เอียงมีดค่อยๆกรีดวนไปนะครับ ประมาณนี้ดึงออกครับ จากนั้นก็เกลาแต่งขอบเล็กน้อยนะครับ เราจะแกะไปเกลาไปนะครับ <coughs> แบ่งพื้นที่รอบวงกลมเป็นส่วนๆเท่าๆกัน จำนวนกี่ส่วนนี้ขึ้นอยู่กับคนแกะนะครับ ว่าเราจะกะให้ได้กลีบขนาดกลีบใหญ่เล็กขนาดไหนนะครับ เมื่อได้ช่องว่างที่เราต้องการแล้วก็แกะเป็นกลีบแหลมๆครับ บีบพลิกมีดนิดนึง เพื่อให้ขอบกลีบมันพลิ้วสักหน่อยนะครับ เอียงมีดเซาะเนื้อใต้กลีบออกครับ กลีบที่สองเบียดชิดกันเล็กน้อย แกะไปเซาะไปจนรอบนะครับ ให้ขอบกลีบมันชิดกันหรือว่าเกยกันเล็กน้อยครับ แกะไปเรื่อยๆครับ แบบนี้นะ แกะไปแบบนี้จนรอบนะครับ เราก็จะได้กลีบเกสรชั้นแรกแบบนี้ เกลาเนื้อส่วนที่เหลือให้กลมได้รูป ประมาณนี้ครับ แกะกลีบแบบเดิมสับวางอีกชั้นหนึ่งครับ ปิดมีดนิดนึง เซาะเนื้อใต้กลีบออกครับ แทงมีดเข้าไปให้ลึกระหว่างช่องกลีบนะครับ ระหว่างช่องว่างของกลีบแต่ละกลีบ แล้วก็นำเปลือกออกมาเลยครับ ประมาณนี้นะครับ จากนั้นก็เกลาแต่งเนื้อส่วนนี้ให้ต่ำลงครับ จะได้แบบนี้นะครับ เกลาเนื้อส่วนนี้ออกให้ต่ำลงมาเลย จากนั้นเรามาแกะเกสรข้างในนะครับ ครูจะกรีดเป็นกลีบโค้งๆ สับวางกับกลีบข้างนอกนะครับ จากนั้นเราก็เซาะเนื้อระหว่างกลีบออกครับ เซาะเนื้อใต้แนวกลีบออกไปเลยให้ต่ำลงมาอีกนะครับ ประมาณนี้นะครับ สอดปลายมีดเข้าไประหว่างกลีบชั้นบน ทำแบบเดิมสับวางกันมาอีกครับ เกสรจะเป็นสองลายนะครับ สอดปลายมีดเข้าไปเซาะเนื้อใต้กลีบออกครับ ค่อยๆสอดไปเลยคว้านเลยนะครับ แบบนี้ครับ แกะไปเรื่อยๆจนกว่าจะเต็มนะครับ ค่อยๆสอดปลายมีดเข้าไปคว้านเนื้อใต้แนวกลีบออก ระวังกลีบชั้นนอกจะช้ำนะครับ ทำไปเรื่อยๆจนกว่าจะเต็ม อย่าเขี่ยนะครับ แคนตาลูปถ้าเราไปเขี่ย พวกพืชตระกูลแดงไปเขี่ยมันจะฉ่ำน้ำอยู่แล้ว มันจะเป็นขุยช้ำไม่สวยนะครับ ค่อยๆสอดปลายมีดเข้าไปค่อยๆกรีด ใช้เฉพาะส่วนปลายมีดนะครับ เราจะไม่กดคม ลงอย่างนี้นะครับ ใช้เฉพาะปลายมีดควานเข้าไป แล้วกลีบเราจะคมสวยนะครับ ยังไม่เสร็จนะครับ แกะต่อจนเต็มนะ เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วนะ เกสรนะครับ เอาทีนี้มาแกะกลีบดอกชั้นนอกกันครับ เซาะเนื้อระหว่างกลีบเกสรชั้นนอก ให้เป็นหลอนเล็กๆนะครับ ไม่ต้องนอนมีดมากนะครับ ปลายกลีบยังไม่ต้องยาวมาก แล้วเราก็กรีดเป็นกลีบแหลมๆเหมือนเดิม บิดพลิกมีดเล็กน้อยนะครับ จับวางกับกลีบเกสรชั้นแรก เสาะเนื้อใต้กลีบออกครับ กลีบให้มันเกยทับกันนิดนึงนะครับ เราซ้อตรงกลางกลีบตรงนี้ให้เป็นร่องโค้งนิดนึง เพื่อให้กลีบมันมีมิติมากขึ้นนะครับ เมื่อเราซอให้เป็นร่องโค้ง เราก็ต้องบิดมีดไปตามรอยที่เราซอเอาไว้นะครับ กลีบมันก็จะพลิ้ว ซอไปตามขอบกลีบครับ บิด ให้ปลายกลีบเป็นติ่งแหลมนิดนึง นี่นะครับชั้นที่หนึ่ง เสร็จแล้วนะครับ จากนั้นเราก็ปาดแต่งเนื้อส่วนที่เหลือระหว่างกลีบเนี่ยออกให้ได้รูป เพื่อเตรียมทำ กลีบชั้นต่อไปนะครับ ประมาณนี้เลย ต่อไปเราก็มาทำกลีบชั้นที่สองนะครับ สับหว่างชั้นที่หนึ่ง เหมือนเดิมครับ บิดพลิกมีดให้เป็นร่องโค้ง แกะเป็นกลีบแบบเดิมนะครับ ชั้นที่สองนี่ยังไม่ต้องเซาะเนื้อใต้กลีบออกนะครับ ต้องระวังเนื้อระหว่างช่องกลีบตรงนี้นะครับ เซาะออกให้เรียบ แกะไปจนรอบเลยนะครับ จากนั้นก็เซาะเนื้อดันผลไม้ขึ้นนะครับ เซาะเนื้อระหว่างกลีบออกครับ เราจะเซาะออกทีเดียวแบบนี้หรือจะเซาะทีละช่องก็ได้นะครับ เอาออกทีละช่องแบบนี้ก็ได้ครับ แทงมีดขึ้นไปต้องระวังนะครับ ระวังปลายมีดจะไปควานเอากลีบข้างบนนั้นหลุด แบบนี้ครับ ได้สองชั้นแล้วนะครับ เราแกะกลีบแบบนี้นะครับ สับวางกันลงมาประมาณสาม สองถึงสาม ชั้นนะครับ จากนั้นเสร็จแล้วเราก็เก็บเปลือกรอบๆตรงนี้ ออกให้เรียบนะครับ ประมาณนี้นะ ดูทุกช่องไฟทุกช่องกลีบนะครับ ให้สะอาดสะอ้าน แบบนี้นะครับ เสร็จเรียบร้อย ฉีดพรมน้ำเย็นจัดๆบางๆนะครับ แล้วก็นำไปเก็บในตู้เย็นนะครับ เพื่อรอการใช้งาน ลองไปฝึกทำดูนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ